วันนี้ทางช่องของเราจะพาไปชิมน้ำมะพร้าวปั่นที่ได้ชื่อว่าอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูเมนูแล้วก็พนักงานที่กำลังจะทำเมนูให้เรานะครับ วันนี้ผมได้สั่งน้ำมะพร้าวโยเกิร์ตนะครับ เป็นหวานน้อยนะครับ อื้อหือ เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ คนที่เคยรับประทานแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยลองดูบ้างนะครับ อื้อหือ ตอนนี้ก็สั่งพนักงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอพนักงานทำเสร็จนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ก็รอต่อไปนะครับ นี่คือเมนูหลากหลายที่เราจะเลือกนะครับ ที่นี่เขาก็ใช้ส่วนผสมที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนรักสุขภาพนะครับ ก็จะเป็นเมนูปั่นนะครับ รสชาติก็ดูหน้าตาแล้วก็น่าจะอร่อยนะครับ มีหลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วแต่ใครชอบแบบไหน ใครที่เป็นสายน้ำหวานก็ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับงานนี้ก็เราจะรอชิมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ให้พนักงานนั้นได้ทำการปั่นให้เราก่อนนะครับ แล้วเราก็จะรอหลังจากที่เขาปั่นเสร็จก็จะได้ชิมกันแหละนะครับ ว่าหวานอย่างไรนะครับ ใครเป็นสายสุขภาพก็มีให้เลือกตามที่เห็นนะครับ มีทั้งเม็ดแมงลักนะครับ มีชาเขียวด้วยนะครับ อื้อหือ มีมะพร้าวชาเขียวด้วยนะครับ ก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะครับ ลูกค้าเขาก็มารอเยอะนะครับ เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ ป้ายบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูว่าเราจะได้ตอนไหนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการเทให้เราแล้วนะครับ พนักงานขายก็กำลังเทใส่แก้วให้เราแล้ว เรามาลุ้นกันนะครับว่าน่าจะจะน่าทานไหมนะครับ อื้อหือ รอเลยนะครับทีนี้